ดีค่ะ สุค่ะ
สวัสดีค่ะ กุ้งค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพามาดูตัว Toyota นะคะ สองจุดแปด จี นะคะ ปี สองพันสิบแปด กันนะคะ
ราคาอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะพี่
อุ้ยจริงเหรอ น้องกุ้ง
ใช่ค่ะ
ว้าว ราคาดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตัว สองจุดแปด เนี่ยเป็นตัวที่หายากมาก แล้วตัวนี้ก็ยังได้ body ที่เป็นยกสูงแท้ๆด้วยนะคะไม่ต้องกลัวเรื่องน้ำท่วมกันเลยทีเดียว
ใช่
อ่าอะค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นช่วงหน้าช่วงหน้ากันก่อนเลยเนาะ
ใช่ค่ะ เริ่มต้นที่กระจังหน้าเลยนะคะ
อ่า อ่า
ตัวนี้ก็จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ตัดดำ
ใช่ค่ะ คือได้
ตัดดำมันเป็นดำแบบดำมนมนมนไหมพี่
ใช่ใช่คือคือมันให้อารมณ์แบบเอ่อสปอร์ตหรูๆดูดีนะคะอ่าแล้วก็มามาด้วยเอ่อไฟหน้านะคะ
เนาะ ใช่ค่ะ
ที่เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ คือตาเขาสวยรับโค้งกับตัวรถมากๆเลยนะคะ
อืม แล้วก็มาพร้อมไฟตัดหมอกด้วยนะคะ
อ่าเด็ดมากเลยค่ะ
ข้างล่างเนาะ
ก็คือด้านหน้าเนี่ยค่ะ สวยเสด็จเลยนะคะ
อืม
ส่วนตัวแม็กนะคะ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับขอบเท่าไหร่คะน้องกุ้งสิบเจ็ดเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่า ตัวนี้มาพร้อมกับขอบ สิบเจ็ด เลยนะคะ ได้ยางดันลอปนะคะ ปี สองพัน
ยี่สิบสองค่ะพี่สุ
ว้า
ได้ปี
ว
ได้ยางปีใหม่ด้วยเนาะ
อ่า
ดอกยางแน่นๆเลยค่ะ
ใช่ใช่
เอาดูภายนอกก่อนละกันเนาะ
อ่า ได้ได้ก็ตัวนี้นะคะก็จะได้แบบว่าเป็นที่เปิดปิดอัจฉริยะนะคะ
ไป
พร้อมกับบันไดในการปีนขึ้นลงเนาะทำให้แบบว่าคนตัวเตี้ยๆแบบพี่ไม่ตกลงง่ายๆนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
อ่า ตัวนี้รองรับน้ำมันอะไรคะน้องกุ้ง
ดีเซลค่ะ
นี่โอ้โห
แล้วก็เครื่องค่อนข้างใหญ่มาก เครื่อง สองจุดแปด นะเนาะ
ใช่แล้วก็กำลังส่งดีมากเลยนะคะท่านใดที่ทำงานในไร่ในสวนนะคะ
ค่ะ
ก็แนะนำตัวนี้เลยนะจ๊ะ
อืม
อ่า
ตัวนี้มันจะมีภายในอะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในเพิ่มเติม
อืม
แต่ว่าภายนอกก็คือจะมีกล้องหลังให้ด้วยเนาะ
อ๋อเหรอคะ
ใช่ค่ะตัวนี้ออปชั่น
อ่า เพราะตัวนี้มันก็ตัวท็อปเนาะ
ใช่
แล้วก็ยังมีตัว park sensor ด้านหลังนะคะสองจุดนะคะที่แบบว่าเอ่อคอยคอยรองรับผู้ถอยไม่เก่งแบบพี่นะคะ <laughs> นี
อันนี้คือมีกล้องหลังด้วย
่
มี park sensor ด้วย
อ่า
คือตอบโจทย์หนูว่า
โอ้โห
เนาะ
ใช่ค่ะ
ใช้ไม่หนักนะคะ ลูกค้า คือใหม่ยังใหม่อยู่เลย จัดว่ายังใหม่อยู่เลยดีกว่าเนาะ ตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวเหลือทำความสะอาดอีกเล็กน้อยเนาะ พอดีรถมันเพิ่งเข้ามา สวย อันนี้ยังสวยอยู่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในข้างในกันดีกว่าเนาะ ไป ตอนนี้เราก็มาถึงภายในของตัว Toyota Revo นะคะ สองจุดแปด จี เนาะ ตัวนี้ภายในก็จะได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ลูกค้า แล้วก็มาพร้อมจอเนาะ มีกล้องหลังนะคะ ลูกค้าพร้อมเนาะ ตัวนี้จะเป็นตัว Push Start นะคะ เป็น เป็นเหยียบเบรกแล้วก็กดเอานะคะ มาพร้อมเกียร์ออโต้นะ ตัวนี้ เกียร์ออโต้เบาะหนังสวยๆเลยค่ะ ลูกค้า ภายในคือจัดว่าสวยเลยดีกว่าเนาะ หอมมาก ยังหอมอยู่เลย แล้วก็เพดานลูกค้า จึ้งมาก เพดานสวย เพดานไม่มีรอยเจิมไม่มีอะไรเลยอะ่ะ สวยมากเนาะ เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันดีกว่าค่ะ อ๋อและลืมบอกอีกอย่างหนึ่งไป ตัว G อะค่ะ เบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะ ของคนขับนะคะ เบาะปรับไฟฟ้าเนาะ แล้วส่วนของคนนั่งเบาะก็เป็นเบาะหนังเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็รองรับสรีระได้โอเคอยู่นะ แล้วเบาะก็คือยังสวยสภาพสวยเลยแหละ เนาะดูภายในดิ มีมาพร้อมแอร์หลังด้วยนะ เห็นไหม คือปกติถ้าเป็นตัว E หรือว่า E plus อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แอร์หลังอะเขาจะยังไม่มี คนหลังอะคือก็คือจะร้อนจัดง่ายๆดีกว่าเนาะ แต่ว่าพอเป็นตัว G ปุ๊บอะมันจะมีแอร์หลังคนข้างหน้าคนข้างหลังอะมันก็จะเย็นพอๆกันเนาะ เพราะว่ามันปรับจากตรงนี้มา ตรงนี้แขวนเสื้อปะเนี่ย
รอแขวนรอแขวน
มีมีราวแขวนด้วยนะคะ ลูกค้าอันนี้คือตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่หูแอร์แบ็กเยอะด้วยนะ เพราะมันเป็นตัวท็อปไง มันมีแอร์แบ็กเสาด้วย
อืม
จัดว่าดีเลยเนาะโอเค ก็ภายในประมาณนี้นะคะ แต่ว่าสำหรับลูกค้าที่อยากดูเจาะลึกเนาะก็สามารถทักแชทเข้ามาสอบถามแอดมินได้นะคะ เดี๋ยวหนูให้แอดมินส่งรูปให้ดูเนาะ ปะ
หลังจากที่เราได้ดูตัวภายในของรถเรียบร้อยหมดแล้วเนาะแล้วก็รอบๆคันเรียบร้อยแล้วนะคะก็ตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูโปรโมชั่นก่อนดีกว่านะคะก็ตอนนี้นะคะเราจะมีขับฟรีเป็นขับฟรีสูงสุดนะคะอยู่ที่เก้าสิบวันเนาะอันนี้ก็แล้วแต่เครดิตที่ลูกค้าจะคว้าได้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีโปรช่วยผ่อนนะคะสูงสุดนานสิบสองเดือนนะคะ warranty เกียร์เครื่องยนต์สูงสุดถึงสองปีนะคะแล้วก็มี W Smart คอยช่วยเหลือฉุกเฉินตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงอีกหนึ่งปีนะคะแล้วก็ยังมีพวกดูแล maintenance car spa ให้อีกนะคะอ่า
ดูแลรถก่อนปล่อย
อันนี้ ใช่ค่ะแล้วก็มีโปรแบบว้าวๆอีกนะคะจองเท่าไหร่คูณสิบเท่าเท่านั้นนะคะอย่างเช่นจองเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทลดส่วนลดตัวรถไปเลยนะคะ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะเป็นไงบ้างคะถ้าเกิดว่าลูกค้าสนใจแล้วจะผ่อนประมาณเดือนเท่าไหร่คะน้องกุ้ง
ค่ะ ก็ปกตินะคะ เครดิตดีเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ ผ่อนอยู่ที่ประมาณหมื่นต้นๆเท่านั้นเองค่ะพี่
อ่า ว้า วผ่อนน้อยมาก
ใช่ และแถมนะคะ ดอกเบี้ยตอนนี้อยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นค่ะ
อ๋อ
เนาะ สูงสุดอะผ่อนได้ เจ็ด ปี ดอกเบี้ยว้าวมากค่ะพี่สุ
จ้ะ
อยู่ที่สองจุดเก้าเก้า
ใช่ไหม
เท่านั้นนะคะ
โอ้โห
ต้องรีบจับรีบจองกันเลยทีเดียวนะ
อ่าถ้าใครเห็นไลฟ์นี้ของพี่สุกับน้องกุ้งนะคะก็ กดไลค์กด subscribe นะคะแล้วก็ทักทายใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามีรางวัลพิเศษให้ลูกค้าเนาะ
นี่ อ่าใช่
เป็นบัตรเติมน้ำมันหรือเป็นอะไรดี
อ่า
เดี๋ยว
เป็นอะไรดีนะ
คอมเมนต์ไว้ก็ได้ค่ะ
เอาเอางี้จองจองผ่านคลิปของพี่สุกับน้องกุ้งนะคะอ่าอันนี้นะคะเรารับบัตรน้ำมันไปเลยทันทีนะคะมูลค่า หนึ่งพัน บาทไปเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวโปรโมชั่นตัวอื่นพี่สุกับน้องกุ้งดูเพิ่มเติมให้อีกทีนึงแล้วกันนะคะ
ได้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะแล้วเดี๋ยว
กดกระดิ่งดิ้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 งด้วยนะจ๊ะ
ใช่ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาพบกันใหม่นะคะ วันนี้ น้องกุ้งกับพี่สุต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ